สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เด็กๆก็ออกมากินอาหารแล้วนะคะ ที่กรงใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะอ๋อกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เนี่ยค่ะ คุณอุ้มไปกินเร็วๆเดี๋ยวจะปู ผ้าให้กับเด็กๆค่ะ ปูอากาศเย็นนะคะวันนี้อากาศเย็น เย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้มอุ้มอย่าทำ อุ้มไปกินเร็วลูกเร็ว อุ้มไปกินแล้ว เช้านี้นะคะเมื่อเช้านี้ก็กินแล้วนะคะตั้งแต่ เมื่อเช้านี้ เกือบ6 โมงค่ะเด็กๆได้กิน อันนี้หลุดแล้ว ขาดอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เนี่ยนะคะอู้อร่อยไหมลูก เช้าเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ พายุเข้านะคะ เด็กๆกินอาหารค่ะที่กรงใหญ่ค่ะเข้ามาเล่นกับเด็กๆเช้านี้นะคะส่วนบุญ น้องบุญชูกับกรงเล็กกับหมิวน้อยก็กินแล้วนะคะเมื่อเช้าค่ะกินแล้วค่ะ กรงใหญ่ก็กินแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าแม่น้อยก็ มาในช่วงนี้ค่ะ แป๊บนึงนะคะทำอันนี้ให้เด็กๆก่อนค่ะ ปูที่นอนให้เด็กๆค่ะโอ้ย เอานะลูกอ่ะกินเลยลูกกินเลย โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยว พับได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ เด็กๆก็ไหนๆๆอย่ากัดลูกอย่ากัดอันนี้อย่ากัด เนี่ยค่ะ แม่ทางนี้เราบุญหนุนบุญหนุนหนุนกินอาหารตรงนี้ก่อนเร็วๆนี่ค่ะ พี่บุญอุ้ม เมื่อเช้านี้ก็ให้แล้วนะคะ เมื่อเช้านี้6 โมงค่ะเมื่อเช้าค่ะ เมื่อคืนนี้ให้กินดึก เดี๋ยว ชมเด็กๆไปก่อนนะคะแม่น้อยมัดอันนี้ให้เด็กๆด้วยค่ะปูที่นอนให้เด็กๆด้วยค่ะ อากาศเย็นนะคะ ข้างในก็ปูค่ะข้างในก็เอาไว้ค่ะ ส่วนมิวน้อยก็มีเบาะสีชมพูนะคะ ส่วนบุญชูโอ้โห <laughs> ร่าเริงมากเลยค่ะเช้านี้ค่ะแต่ กินนมกินอาหารนะคะ น้อยอาหารเปียกของเด็กๆมิวน้อยแล้วก็ ของเด็กๆบ้านสามบุญหมดแล้วนะคะแล้วก็ทรายแมวค่ะน้อยขอความเมตตา จากทุกท่านด้วยนะคะ เด็กๆต้องการทรายแมวแล้วก็อาหารเปียกค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะที่ จะช่วยอนุเคราะห์นะคะอนุเคราะห์ทรายแมวแล้วก็อาหารเปียกให้กับเด็กๆที่บ้านสามบุญค่ะ เด็กๆต้องการทรายแมวแล้วก็อาหารเปียกนะคะ ทรายแมวเหลืออยู่2 ถุงค่ะเนี่ยค่ะ2 ถุงนะคะนี่สีเขียว2 ถุงค่ะ ส่วนอาหารเปียกน่าจะเหลืออยู่5 ถุงค่ะอาหารเปียกค่ะหมิวน้อยกินเก่งค่ะเมื่อเช้ากินหมดซองนึงเลยค่ะ พอจะเที่ยงพอจะเย็นอีกโอ้เยอะค่ะส่วนเด็กๆโต ให้กินด้วยกันค่ะ2 ซองแล้วก็แบ่งน้องบุญชูด้วยค่ะแบ่งน้องบุญชูด้วยค่ะ เด็กโตในกรงใหญ่ให้กินตอนเช้านะคะกินตอนเช้ากินนมแล้วก็กินอาหารเปียกค่ะ แบ่งน้องบุญชูด้วยค่ะส่วนมิ้วเล็กก็ได้กินทุก ให้อาหารตอนไหนก็คือต้องเป็นอาหารเปียกนะคะเน้นอาหารเปียกนะคะ ทรายแมวก็ต้องใช้อาหารเปียกก็ต้องเด็กๆก็ต้องกินนะคะ น้อยขอความเมตตาจากทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะที่ จะช่วย ค่าอาหารเปียกแล้วก็ทรายแมวเด็กๆค่ะ นะคะเด็กๆปูที่นอนให้นะคะเช้านี้เป็นอากาศเย็นๆค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะมัดเปลนะคะแป๊บหนึ่งนะคะดูเด็กๆไปก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าไปกัดลูกอย่าไปกัด กินอาหารนะเร็วอุ้ยใครนี่ กินอาหารนะเร็วเด็กๆเร็ว ก็ต้องเอาไปไว้ข้างในแล้วค่ะ ดึงตรงนี้ออกค่ะโอ้ บุญหนุน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอาเปใหญ่ให้โอ้ มัดแม่น้อยมัดยังไงเนาะเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนะคะ เอา ไม่มีเหรอ โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นถุงนี่ค่ะ <laughs> ติดเปลใหญ่นะคะที่คุณตาหมอส่งมาให้ค่ะเปลเล็กขาดแล้วค่ะ ผูกด้านนู้นไม่ได้นะคะแม่น้อยก็เลย เอาเปลใหญ่มาให้เด็กๆได้นอนนะคะเพราะว่าเป็นอากาศเย็นๆค่ะมีฝนตก มีพายุเข้านะคะเด็กๆน่าจะ ได้นอนอุ่นๆค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆไปไหนไปไหนกินอิ่มหรือยังมาเร็วๆลูกเร็ว เดี๋ยวช่วง ช่วงสายสักหน่อยนะคะ จะอัปเดตน้องบุญชูนะคะ บุญชูก็เล่นอยู่อีกกรงหนึ่งนะคะ นอน <laughs> นอนเล่นอย่างสบายใจเลยค่ะ เด็กๆหมิวน้อยก็อยากจะออกมาอีกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องพาหมิวน้อยออกมาแล้วก็เอาน้องบุญชูออกมาค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตดูแลเด็กๆกรงใหญ่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆกินอาหารอิ่มแล้ว แล้วก็ได้เล่นค่ะ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ